พี่ต้องทนนะจ๊ะ นิดนึง
ทุกเดือนเลยผม
ฮะ
ปวดทุกเดือนเลย
ก็
ไม่เจ็บจริงๆเจ็บแบบ ต้องกัดฟันกัดอะไรเงี้ยกัดมือมันแบบ ขอสเปรย์หนักๆนะ
พูดก็คือเล็บพี่อะนะ เล็บเหมือนเป็นเชื้อราแล้วพี่ไม่หาหมอ
เคยไปถอดเล็บมาเมื่อ
อ๋อเคยแล้วเหรอ
เคยแล้วตอนนี้มันเวลามันมารักษาเหมือนว่าผ้าก๊อซมันไปดึงอ่ะเจ็บ
อือฮึมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไปเลย
ก็เลยปล่อยอย่างนี้เลยมันไม่ไหวถอดสองสามครั้งแล้วนะ
อ๋อ อ๋อเคยถอดแล้ว
ถอดเมื่ออายุ เกือบ30มันก็เลยไม่กล้าถอด
ถอดเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
10 กว่าปีที่แล้วใช่
ต้องทนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเอื้อมไม่กรอ เอื้อมก็ตัดให้พี่ไม่ได้
อันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าตรงข้างเล็บอ่ะ อันนั้น
อือฮึ อีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวก่อน นั้นเอื้อมตัดเข้าด้านข้างให้พี่ก่อนดีกว่า เพราะเวลากอแล้วพี่เจ็บแล้วพี่จะกระดก
ขนส่งมา
ไม่เขาคุยเขา
เห็นไลน์อยู่แบบ
คุย
แล้วหายไป
มันบอกว่าครบนะแต่ว่าทีนี้งงว่าทำไมเข้าระบบ
เออแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนนะพี่ถ้าพี่
40
ไปเอาโทรศัพท์มาโทรมีคนโทรมา
มันบอกครบแต่เขาก็ไม่แน่ใจ
ครบคือ40หรือ39
40แต่บอกเขาแต่ผมก็งงว่าทำไมเข้าระบบ39
ไม่ขอ
ด่วนค่ะ
แยกได้ไหม
เนี่ยโทรมามีคนโทร
ขอเลขแยก
เดี๋ยวดูให้ เขา บอกว่ามันจะหมายถึงว่า เข้า
ครบ
เมื่อวานเรา40ครบ เข้าระบบ39
อ๋อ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 เดี๋ยวลองถามเขาดูอีกทีหนึ่ง
อืม
พี่จ๋าพี่ไม่เก่งนะพี่ไม่ต้องดู ถ้าเกิดพี่เก่งน่ะเอื้อมจะต้องลงน้ำหนักมือแล้วพี่จะเจ็บ
ครับ
นะจ๊ะ อย่าพี่ดูออกแล้ว อย่างงี้พี่ดูได้ อืม
ก็ดีก็ดีหน่อยเมื่อกี้ไม่ค่อยเจ็บ
อือหือแต่เอื้อมต้องทำแบบค่อยๆทำ อย่างนี้ก็จะใช้เวลาในการตัด มากกว่าคนเป็น เล็บขบเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
ของพี่คือเล็บพี่ค่อนข้างที่จะผิดรูปนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่เอื้อมมันไม่สามารถที่จะแก้ทรงเล็บของพี่ที่เป็นหนาๆอย่างนี้ได้นะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าพี่เกิดพี่ซีเรียสพี่ก็ต้องไปหาหมอถอด
อืมครับไม่เป็นไรครับเรื่องรูป
ขอให้แบบว่าใส่รองเท้าแล้วไม่เจ็บก็โอเคใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันจะเอาออกมาแบบว่าชิ้นใหญ่อะไม่ได้เลย
ครับ
นิดนึง ไหวนะ พี่ไม่ไหวบอกเอื้อมนะ นิดนึง เอื้อมจะต้องค่อยๆเขี่ยตรงนี้ออก ตายแล้ว พีทมีคนโทรมาอีกแล้ว พีทเอาโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายหน้าจอค่ะ ตายแล้ว พี่นิดนึงนะคะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นี่แหละตรงนี้แหละ ที่ปัญหาให้พี่มันเหมือนแบบว่า
อืม
มันเหมือนแบบเป็น เนื้อที่แบบว่า โอ้ยไม่ใช่เนื้อเป็นหนังที่แบบว่ามันแข็งมาก โอ้ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆ คุณพี่จ๋า
เอาสเปรย์ก่อนแล้วเนี่ยครับ
โอเค โอเคพี่ โอเค
โอ้
อ่ะ สเปรย์โอเคนิดเดียว
โอเคครับ
อ่ะ พี่นิดนึง พี่ก้นพี่มันจะตกจากเก้าอี้หนูไหม อ่ะโอเค อ่ะ
โทษทีครับ
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะพี่นะพี่ดูพี่โล่งยัง
โล่งเลยครับ
โล่งยัง
โล่งเลยครับ โอ้โหเยอะมากเลย
เยอะมากอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยกลับไปดูคลิปเอง
ครับเลย เคส
หืมใช่เคสพี่อาจจะใช้เวลาตัดอ่ะ
ใช้ยางรัดแน่นเลยนะแล้วงัดแล้วก็กัดฟันกัดอย่างเงี้ย ทรมานโอ้โห
การที่พี่ใช้ยางรัดอะค่ะการใช้ยางรัดอะแน่นมากก็ไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าพี่เป็นเบาหวานอะไรก็อันตรายนะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ห้ามดันโอเค พี่จะต้องไม่เกร็งเพราะว่าถ้าเกิดพี่เกร็งแล้วเอื้อมใช้น้ำหนักกดพี่จะเจ็บ
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห ถอดแว่นอาจจะได้ไม่เห็น
เห็นไม่เป็นไรแต่ว่ามันแค่แบบผมรู้สึกเจ็บนิดนึง
พี่ไม่
ไม่กลัว
พี่โอเค
เราเหรอ
อืม เรา
ซ้ำกับใครอ่ะ ขอดูหน่อยจะรู้
โห
เยอะมากครับผม
ซ้ำคือ
ซ้ำกับนัฐการ วันพุธ คนพัน
เหมือนหนูแบบ
ได้ไงวะ
เดี๋ยวต้องเอาเชือกมาผูกกับขาลูกค้าแล้วผูกกับเอว
เก่งครับ
เขาแปะเฟซเรื่องไปแล้ว
พี่จะได้ไม่เกรงนิดนึงเจ็บก็เกรงได้
ทำเขาเลยหาไม่เจอ
แต่เอื้อมก็จะค่อยๆบอกเนาะว่า
แต่ดูซิกัน
ก็มีนัฐการสองอัน
พี่อย่าเกรงนะ อันนี้ไม่จบ
ว่าเขาก็คงไม่อยากให้กูเป็นลูกค้าหรอกเราต้องอยากสวยเขาเขาก็ไม่อยากให้เราสวย
พี่ออกแล้ว
โอเคครับ
ออกแล้วจ้า
ขอโทษนะเมื่อกี้
ใจดีสู้เสือนะเนี่ยพี่อ่ะ ออกหมด
ของผมไม่น่าจะแยก
โอ
แล้ว
ยาก้เนาะจากคลิป
ย
โล่งไหม
โล่งเลย